นอกเหนือจากจอ Android กล้องรอบคันแล้วนะครับคันนี้ก็อัปเกรดเป็นชุด อัปเกรด GTx Series จาก Blaupunkt นะครับลำโพง4ประตู ก็ติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะครับใช้ spacer ตรงรุ่น ลำโพงวูฟเฟอร์นะครับ แจ็คชิ้น tweeter ก็เจาะโชว์งานสวยๆแบบนี้นะครับทั้งซ้ายและขวา ด้านหลังก็อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับลงในช่องประตูเลย แล้วก็มี sub box อยู่ฝั่งคนนั่งนะครับใต้เบาะคนนั่ง โอ้ฝนตกแล้ว แบบนี้นะครับจะมีพรมปิดอยู่นะครับ การเก็บงานสวยงามนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดู ลำโพงเดิมก่อนสำหรับปี 14-15 ก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ มันตัวลำโพงจะแตกต่างจากรุ่นปี 09 ถึง 13 เพราะว่าตัวนี้มีแอมลำโพงจะมีความ วัตต์สูงกว่านะครับอยู่ที่ 40 วัตต์ นี่แล้วก็ตัว ลำโพงนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบหนึ่งไม่ใช่กลวยกระดาษนะฮะ แล้วก็รุ่นนี้ที่บอกลำโพง8ตัวคือ เนี่ย1 2 3 4 4ตัว ลำโพงวูฟเฟอร์นะที่ตัวนี้มีเสียงแหลม tweeter อีกตัวหนึ่งนะครับลอยแยกขึ้นมา ซึ่ง ใน Pajero Sport 2023 โฉมปัจจุบันที่มีชุดเครื่องเสียงที่แบบเนี่ยเขาก็ใช้ลำโพงชุดนี้แหละครับ ชุดของปาปี 14 5 แอมก็ตัวเดียวกันเลย แบบเดียวกันเลยนะครับ อันนี้หน้ากากเดิมจอเดิมอ่ะฝนตกแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันในรถก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมดับเครื่องไว้ให้ดูนะครับ วุฒเราดับเครื่องจอ Android ไม่มีเปิดปิดนะครับผมดับดึงกุญแจออกจอดับหน้าจอดับนะครับพอเราเสียบบิดกุญแจ on จอติดนะครับผมให้ดูตอนสตาร์ทเครื่อง มันไม่กระชากนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอ้ยไม่มีปุ่มเปิดปิดทำสวิตช์เปิดปิดไหมไม่ต้องนะครับ ดับเครื่องดับพอสตาร์ทปุ๊บทำงานนะครับ เพราะว่ามันข้อดีอย่างหนึ่งคือเราถ้าเรามาบูตใหม่เนี่ยว่ามันจะเข้าโปรแกรมได้มันต้องรอ มีระบบกล้องอีกกว่าจะกล้องจะทำงานกว่าจะขึ้นมานะครับเสียเวลา แบบนี้ก็จะสะดวกรวดเร็วกว่า ลองฟังเพลงกันนะครับ ตัวนี้ ลูกเล่นของระบบ DSP ตัวนี้นะครับ เขามีระบบ crossover ให้ด้วย คุณสามารถตัดความถี่ ให้กับลำโพงในการใช้งานทั้งคู่หน้าคู่หลังรวมทั้งบูฟเฟอร์นะครับ ตัว Equal นะครับก็เป็นแบบกราฟิก มี Time Delay นะครับ Time Alignment ให้สามารถปรับตั้ง delay เสียงของลำโพงได้นะฮะ อันนี้ก็เป็น balance นะครับ ปรับเนื้อหน้าหลังซ้ายขวา ตัวนี้ก็สามารถปรับลด สัญญาณความดังในลำโพงแต่ละข้างแต่ละดอกได้นะครับ ตอนนี้ เลเวล10คู่หน้าเนี่ย มีความดังนะครับคู่หลังปรับลดมาเพื่อไม่ให้เสียงจากด้านหลังเวทีเสียงมันรบกวนด้านหน้านะครับ เนี่ยทำมาดีมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไป fader balance เพราะปกติถ้าคุณไม่มีระบบเนี้ยคุณต้องไป fader fader ขึ้นมาด้านหน้า นี้ด้านหลังเนี่ยมันก็จะหายไป นี่คนข้างหลังก็บอกไม่ได้ยินแต่แบบเนี้ย ถ้าเรารู้สึกว่าข้างหลังเสียงมันกวนข้างหน้าเราไม่ต้องปรับ fader แล้วก็เบาเสียง channel ด้านหลังลงไปนะครับแบบนี้เอง แล้วก็แบบนี้แบบ ตัวฮะ นี่เราสามารถเพิ่มเบส ให้กับลำโพงวูฟเฟอร์ได้นะครับ เพิ่มน้ำหนักของ เบส sub box level ของ sub box ได้ ตัวนี้จะเป็น volume ปรับของ sub box นะครับก็จะมี gain bass boost ก็เป็น EQ นะครับแล้วก็ตัว low pass filter ปรับความถี่ เนี่ยวันนี้ขับรถคนเดียวนะครับเราเบาด้านหลังไว้เสียงมันไม่มาตีกับด้านหน้านะครับ ทำให้เวทีเสียงด้านหน้าเนี่ยจะมีมิติมากขึ้น บอกเลยว่าจอตัวนี้ครบเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังใหม่ ลองอีกเพลงหนึ่งเพลงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเริ่มต้นฟังกันเลย
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
เดี๋ยวลองฟังเพลงที่มันมีเนื้อเบสกันหน่อยนะครับอันนี้มันเป็นดนตรีสด
ได้สบตาเธอทีฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
เพลงนี้แล้วกันครับเธอคือใคร ETC กับ No One Else นะฮะ
ชั่วชีวิตที่เคยรักใคร ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ แต่ว่าทุกคนเข้ามาคบกันไม่นานเขาก็ไป แต่ละครั้งก็คอยทุ่มเท แต่สุดท้ายก็ยังเสียใจ เจ็บจนคุ้นเคยแต่ไม่ชอบเลยที่ต้องไม่เหลือใคร ดังฟ้า จะแค่เพียงต้องการแกล้งกัน ให้ฉัน ต้องพบเจอหน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใคร ที่รักจริงๆสักที โอ้ จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉันเธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้ง
โอเคนะครับตัว YouTube ไม่มีโฆษณา ก็เล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีโฆษณาให้มารำคาญใจ แป๊บเดียวเพลงนี้1 ปีแล้ว นะครับก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับถ้าสนใจติดตั้งนะครับ ทั้งจอ Android ระบบกล้องรอบคัน ฝาท้ายไฟฟ้า ระบบเครื่องเสียงนะครับ ชุดอัปเกรด ก็ติดต่อได้เอกได้ครับ ที่เบอร์โทร 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านเราอยู่ที่วิวัฒนาซอย 9 นะครับ ถนนเลียบคลองวิวัฒนา หรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 กระทุ่มล้ม 18 นะครับ search Google Map ได้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลย ผมเปิดให้ดู เราเปิด Google Map ขึ้นมานะครับที่ในช่องค้นหานะฮะ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ AEK นี่แล้วก็เว้นวรรค Racing นะฮะ มันจะขึ้นมาคำว่า Aek Racing Accessory นะครับ อันแรกนะครับ Aek Racing Accessory เราจะไม่ใช่ Aek Racing Shop นะครับ เป็น Aek Racing Accessory ครับ คุณสามารถดูหน้าร้านได้เราได้นะครับ จาก Google Map Street View หน้าร้านจะอยู่ประมาณนี้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ของปีล่าสุดเลย 2023 นะครับ ที่เขามาเก็บภาพเราไป โอเค ขอบคุณนะคณินครับนำรถมาให้เราติดตั้งที่ร้านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ